กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านเหล่าใหญ่นะครับ ตำบลม่วง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ จุดวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 นะครับ บั้งที่ 1 ขนาด ท 3 นะครับ บั้งที่ 2 จ.เจริญสุข 3 โชคจิรพรนะครับ 4 ศรีธนนชัย 5 สามอันตราย 6 ส.สงวน บวกเทพทองพูนนะครับ 7 สายพิณ 8 ชาอัมพร 9 ชาอัมพร ขนาด ท 8 บั้งไฟล้านนะครับ โอ้ มีฮอดบั้งไฟล้านนะครับ 10 พิราบขาวนะครับ 11 น้องจูเนียร์ 12 ไพสีทอง 13 เทพพนมขนาด ท 6 นะครับ เทพพนม ท 6 นะครับ 14 เทพพนม ท 6 นะครับ 15 ถ้ำทินนะครับ 16 ก้องฟ้า 17 นครดงบังยุคใหม่ 18 นครเหล่าใหญ่บวกน้องนาวาบวกน้องมังกรนะครับ 19 ถ้ำยุ่นนะครับ ตุลาการโดยลอดลำชี ประเพณีแท้ 1000% นะครับ 10,000% เลยทีเดียวนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกับไอ้หลอดลำชีนะครับ งานประเพณี 10,000% นะครับผม <laughs> แต่ฟรีบ่ฟรีบ่ฮู้นะครับ <laughs> แต่งานประเพณี 10,000% เลยทีเดียวนะครับผม ส่วนรายการบั้งไฟนี่ก็พอวัดพอเวียงเลยครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ไปเบิ่งบั้งไฟล้านก็ถือว่าคุ้มแล้ว ใกล้หม่องใดไปหม่องหั้น มื้อนี้บุญหลายบ้าน งานหลายหม่องนะครับ หลายคักนะครับ ลุงหลอดจนบ่มีเวลาได้เฮ็ดคลิปนะครับ ในสิเฮ็ดบ้านหัวนานะครับ บ้านหัวเมืองนะครับ บ้านศรีฐานนะครับผม บ้านบัวหลวงนะครับผม โอ้ แล้วก็นี่บ้านเหล่าใหญ่นะครับผม โอ้โห อ่ะ ส่วนความชอบส่วนตัวนะครับ ก็ติ๊กให้พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับ มักหกบั้งเลยมื้อนี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวโดยล้วนๆเลยนะครับ บ่ได้เกี่ยวข้องบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ บั้งที่ 1 หลอดมักศรีธนนชัยนะครับผม บั้งที่ 2 หลอดมักสายพิณนะครับ บั้งที่ 3 หลอดมักไพสีทอง บั้งที่ 4 หลอดมักถ้ำทิน บั้งที่ 5 ลุงหลอดมักดงบัง บั้งที่ 6 ถ้ำยุ่นนะครับ เน้นๆเลยนะครับผม ส่วนบั้งไฟแอบแซบนะครับ ของลุงหลอดแอบแซบก็มีให้พี่ให้น้องคือเก่านะครับ แอบแซบนะครับผม แอบแซบลุงหลอดน่าจะเป็นก้องฟ้านะครับ ก้องฟ้านะครับ แอบแซบนะครับ เป็นบั้งไฟแอบแซบนะจ๊ะ สมาชิกนะครับ <laughs> แล้วก็อีกบั้งหนึ่งก็น่าจะเป็น จ.เจริญสุขนะครับ มื้อวานนี้แพ้นะครับ อยู่บ้านอันนั้น ก็ขึ้นไปได้แบบงามแล้วนะครับ ไปชนยอดนะครับ เสียดายนะครับ มื้อนี้ขอให้โชคให้หมานนะครับ ขอให้แก้มือได้นะครับผม ก้องฟ้ากับ จ.เจริญสุขนะครับ เป็นไฟแอบแซบนะครับ ขอให้โชคให้หมาน ขอให้หวานเจี๊ยบๆนะครับ ผู้ใดเดินทางไปก็ขอให้เดินทางไปด้วยความระมัดระวังและปลอดภัยทั้งขาไปขากลับนะครับผม ส่วนผู้ใดสิเบิ่งบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ แต่ลุงหลอดก็บ่ได้รับปากนะว่าสิได้ไลฟ์สดได้หรือไม่นะครับผม ไฟ 10 ล้านกับบั้งไฟล้านนะครับ อยู่บ้านศรีฐาน